สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้เป็นวันเรียนรู้วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธนะคะ เรามาดูคลิปวันมาฆบูชาจากคุณครูท่านอื่นกันนะคะ เราไปทำกิจกรรมต่างๆกันเลยค่ะ
ที่ทำในวันมาฆบูชานะคะ กิจกรรมแรกเลย กิจกรรมการทำบุญใส่บาตรหลังจากที่เด็กๆได้ทำบุญใส่บาตรแล้ว เราก็จะไปฟังพระธรรมเทศนา หรือฟังพระท่านเทศนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการปล่อยนกปล่อยปลากับผู้ปกครองหรือครอบครัวนะคะ เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา แล้วก็คุณยายนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นกิจกรรมการเวียนเทียนกับผู้ปกครอง หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆรู้ทราบไหมคะว่า เราไปเวียนเทียนนี้เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการเวียนเทียน แล้วเราจะต้องไปที่ไหนคะ ไปที่วัดนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะการไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ข้อแรกเลยจะต้องเตรียมดอกไม้นะคะ อาจจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกบัว หรือว่าดอกพุทธรักษา หรือดอกไม้ที่เด็กๆหาได้ที่บ้านนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็น ธูป ใครรู้จักธูปบ้างคะธูปเราไว้ใช้สำหรับไหว้พระ เราจะใช้ด้วยกัน3ดอกนะคะ แล้วก็ต่อไปมีอะไรอีกที่เราใช้จุดไฟ เด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นอะไร เวลาเราไหว้พระใช้อะไรคะ เทียนค่ะ เทียนนั่นเองค่ะเด็กๆ เทียนเราจะใช้1เล่มนะคะ แล้วสำหรับการที่เราไปเวียนเทียนนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราจะเวียนเทียนทั้งหมดกี่รอบ นะคะเรามาคิดกันว่าเราเวียนเทียนกี่รอบคะใครทราบยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ครูเฉลยเลยนะคะ เด็กๆ เราเวียนเทียนทั้งหมดนี้ด้วยกัน3รอบนะคะ และระหว่างที่เรากำลังเวียนเทียน เราเวียนเทียนรอบโบสถ์เราจะต้องทำยังไงคะ สวดมนต์หรือท่อง บทสวดอิติปิโส ใครสวดได้บ้างคะ ถ้าสวดไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยแนะนำกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทราบไหมคะ ว่าปีนี้วันมาฆบูชาตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมีเสียงแว่วๆบางคนตอบได้ด้วย เก่งมากเลยค่ะ ในปีนี้วันมาฆบูชา จะตรงกับวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทราบกิจกรรมที่เราทำร่วมกันระหว่างผู้ปกครองแล้วก็กับเด็กๆ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ทำกิจกรรมมีหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราทำเป็นประจำ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ก็ได้รู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราควรปฏิบัติกันในวันมาฆบูชากันแล้ว เด็กๆที่นับถือศาสนาพุทธก็จะได้ปฏิบัติกิจกรรมสำหรับเด็กๆที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ